ไปชมแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีครับ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับผมนั่นก็คือสุสานสัมพันธมิตรดอนรักนะครับผม ที่แห่งนี้นะครับผม ทำให้มีความรู้สึกถึงความโหดร้ายของสงครามโลกนะครับ ซึ่ง เป็นที่ระลึกถึงแด่ทหารผู้เหนื่อยล้าและหลับไหลอย่างสงบในที่ที่สวยงามแห่งนี้ สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก หรือสุสานทหารสหประชาชาตินะครับผม ที่ชาวจังหวัดกาญจนบุรีเรียกว่า ป่าช้าอังกฤษ เป็นสุสานขนาดใหญ่บนเนื้อที่ ใจกลางอำเภอเมือง 17 ไร่นะครับผมบรรจุศพของเชลยศึกซึ่งเสียชีวิตระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะถึง 6,982 หลุมนะครับผมโดยเชลยศึก 300 คนเสียชีวิตด้วย โรคอหิวาตกโรค และฝังไว้ที่ค่ายนิกะนะครับผมห่างจาก สุสานทหารสัมพันธมิตร 15 กิโลเมตร ส่วนที่เหลือ ได้จากหลุมฝังศพเชลย ตามค่ายต่างๆและยังมีสุสานเขาช่องไก่นะครับผม ซึ่งสุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก มีความงดงาม ในการดูแลรักษาซึ่ง คงไว้ซึ่งธรรมชาตินะครับผม หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง ฝ่าย สัมพันธมิตรผู้ชนะสงครามได้ดำเนินการจัดสร้างอนุสรณ์สถานแด่ผู้เสียชีวิต ขึ้นหลายแห่งในทวีปเอเชียซึ่งเป็นสมรภูมิสำคัญ ในประเทศไทยนั้น มีอยู่2แห่งพม่า3แห่งอินเดีย6แห่งและบังกลาเทศ5แห่ง ปากีสถาน และศรีลังกาอย่างละ2แห่งนะครับผมสำหรับประเทศไทยนะครับผมรัฐบาลไทยและฝ่าย สัมพันธมิตรได้ตกลงกันเมื่อ 24 สิงหาคม 2497 ในการสร้างสุสาน2แห่งคือ สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก และสุสานทหารสัมพันธมิตรเขาปูนนะครับผม ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ถ้าใคร อยากมาเที่ยวหรือมาถ่ายรูปกับ สุสานแห่งนี้นะครับผมเดินทางไม่ไกลนะครับผม ห่างจาก สถานีขนส่ง ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับผมซึ่งอยู่ใน ตัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม บรรยากาศสวยงามนะครับผมร่มรื่นและการดูแลรักษาสวยงามมากครับ